สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ อ่าเหล็กนะคะเหล็กโครงหลังคานะคะเหล็กโครง เหล็กเหล็กเหล็กโครงกันสาดนะคะนี่นะคะก็มาแล้วนะคะเหล็ก นะคะสิบสามเส้นนะคะ ส่วนเสานี้นะคะ หนูก็ซื้อมาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ นี่ก็เมื่อวานนะคะ เมื่อวานนะคะเหล็กมาส่งนะคะเหล็กมาส่งตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะคะ เนี่ยนะคะสิบสามเส้นนะคะ เหล็กหน้าสีนะคะ ก็ซื้อมาเป็นบางส่วนก่อนนะคะทุกท่านค่ะ อ่านี่นะคะจะมาทำ ตรงนี้นะคะ ก็เตรียมพื้นที่นะคะ ปรับหน้าดินเกลี่ยหน้าดินนะคะ ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
นี่แล้วมันข้าป่าโอ
นี่นะคะ
เห็นว่าต้นดอกม่วงเป็นยายแต้วว่า กู้ขึ้นเลย
คุณก็
เพราะว่ามันคงอยู่แบบคนกันเลย
เอาก็พาน้องแอนนะคะ ไป อยู่ที่นะคะบริเวณวัดป่าเจียงก่อนนะคะเพราะว่าวันนี้ช่างจะมา
ตอนแรกก็ว่า ไปคุณ
ทำงานนะคะ เลยพาน้องแอน ไปอยู่ที่วัดป่าเจียงค่ะ
มันทักได้อยู่แต่ว่าบ่อยากได้ทัก
เอาอยากให้
มันมันบ่มันคงว่าอยากได้มีสามเสา
อยากได้สามนี้
มันบ่คือผู้นี้ดิ เพราะว่าเฮานี่มาพักอาศัยอยู่นี่นั้น
ได้ทีหลังเหรอ
เอาไอ้นั่นนี่ล่ะเออ คือว่าคือได้เพิ่มตรงนี้เลยมันก็ล่ะเฮาก็อยากมีห้องมีหยังนอนมี
เอาเฮ็ดทีหลังก็ได้
นั่นแหละ
แต่แล้วก็ตั้ง
คือว่า ได้ยินว่าคือคำว่ามันอยากได้สามเสา
อ่านี่นะคะก็
อยากได้เอา
นี่นะคะเสานี้ก็อยู่ตรงนี้นะคะทุกท่านขาเสานะคะ
เพราะว่า มันจะได้มั่นคง
ก็ยื่นออกมาจากตรงนั้นนะคะ ก็สี่เมตรนะคะ
ไม่ใช่จะ
นี่นะคะ
อ่าไม่ค่อย
ที่ช่างจะขุดนะคะ
ยึดตัวลอยที่มันบ่คือหรอกมันต้องมีเสาแล้วก็เทียบมา เวลาลูกหลานมากอะ
เป็นกำลังใจให้น้องแอนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
ได้เพิ่น ทาย
subscribe ให้ด้วยนะคะ
ได้อย่างนี้เลย
นะก็จะอัปเดตนะคะ ให้ชมเรื่อยๆนะคะ
ก็ทำเงินแล้วนึงแล้ว
อ่า
ลูกหลานมายัง
อยากให้เรากินทำได้ไหมนะ
ตรงนี้เฮาสิปิดเลย
โน่นนะคะ
พวก ว่าพวก เออไม่นั่นเปิดเลย
อ่าแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ